โอ้ปากดำขึ้นแล้วเอาเอา
สู้แล้วสู้สู้สู้ช่วยเขาช่วยเขาช่วยเขา
สวัสดีคุณสุภาพบุรุษ
อันนี้สหายเคลลี่หรือเปล่า
ใช่
ใช่ใช่พวกเราเอง
แล้วเคลลี่อยู่ไหน
ไป
เข้าโรงนอนแล้ว
กำลังทับอยู่พวกข้า
โอ้ท่านหัวหน้าเก่าสิ
กี่ว่าใครมาเนี่ย
ข้าไม่รู้เป็นหลุมพวกข้านะข้าขุดไปก่อนแล้ว
เออเหล่าพี่น้องข้าเอง
พวกนี้ใครเนี่ย
ข้าต้องขอโทษด้วยนะ
จะไม่ได้สักหลุมเลยเนี่ย แบ่งกันหน่อยสิ
ข้าขุดข้าขุดตรงนี้ได้
คุณสุภาพบุรุษไม่ใช่ปัญหาหรอก สักครู่นะ
ก็ถึงสิบไหมนี่เกินปะ
เมอร์ลินน้องข้าขุดตรงนี้ได้
มันขุดไม่ได้นี่หว่าลืมไป
เฮ้ยเราไม่ต้องขุดเราไม่ต้องขุดเราออกมา
อะไรนี่
แล้วท่านพี่ขุดไปก่อนกับพวกเขาก่อนก็ได้นะ อย่าฆ่า
ข้ามไปไหน
ครับ
ข้าขุดไม่ได้
อยู่ดึกนี่โลตัส
เนี่ย
แน่นอน
ถ้าข้าไม่อยู่ท่านไปกับพวกนี้ก็ได้นะท่านชื่ออะไรได้ข้าฝากท่านพี่ข้าคนนึงได้ไหม
ไม่อ้วนขึ้นเนี่ย
ไม่อ้วนหนวดเขา
ท่านพี่ข้าชื่อ
ไม่ได้
มีม้ามาเต็มเลยแถวเอมเมอรัลแลนด์เห็นไหม
ใจเย็น
ถ้าชื่อสกายเลอร์
โอ้ท่านเสื้อขาวรับกระสุนแทนพวกข้าเลย
ใครอยากยิงใครอยากยิงยิงให้พวกเราเลย
ใช่โอ้
ปากดำขึ้นแล้วเอาเอา
สู้แล้วสู้สู้สู้ช่วยเขาช่วยเขาช่วยเขาช่วยช่วยช่วย
กูตายกูตายเฮ้ยกูตาย
พี่พี่
เฮ้ยกูกดยกเลิกไม่ได้
ใจเย็น
ยกมือขึ้น
ใจเย็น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 ยกอยู่
กูกดกูกดยกเลิกไม่ได้ไอ้เหี้ย โอ้ข่วยตาย ไม่มาตรงไหนกู เออ
ต้องขนาดนั้นเลยหรือไงอ่ะนาฬิกา
เขายกมือแล้วไม่ใช่เรื่องไงแกยอมแล้วนี่
อันนี้คือตำรวจเหรอ มีตำรวจปะ โอ้ยเอ้ยไปไหนกันหมดวะโอ้ยิงกันอยู่ ชิบหาย อย่าบอกว่ากูโดนจับ
โอ้ยขากระยกเขาออกจากหลุม
อะไรยกมือขึ้นอ่ะ
แป๊บนึงอ่ะขอกระดกยาก่อนอ่ะ
อ๋อตำรวจ
ยกมือขึ้นก่อน
ดูดูสิดู
แล้วมันกดยกเลิกยังไงวะ กดยกเลิกไม่ได้เกมเนี้ย ทำไมทำไมต้องเป็นฉัน
อาราโก้ฉันฝากหน่อย
ฮะ
นี่นี่นี่
ได้ครับ อ้าวแล้วคนอื่นไปไหนหมดแล้ว
เดี๋ยวฉันไปดูให้
อะไรถ้าตายก็คือตายเหรอ อ๋อเขากำลังเอากูขึ้น
ไปนู่นเลยเหรอ
ฮะ
อ้าว แล้วทำไมแกรอดอยู่คนเดียววะเนี่ย
ฮะ
ต้องยอมอ่ะเมื่อกี้มัน นี่ไงคือ คือแบ็คไทเขาก็มาถามพอดีแล้วโอ๊ย
แล้วกูอยู่นี่กูไม่โดนตำรวจจับหรอหรืออะไรอ่ะ อ๋ออยู่นู่นไงตำรวจเต็มเลย ยังบอกนะว่าสู้ได้อ่ะ ตายหมดเลยใช่ปะ ไม่กูมองกูคิดว่าทางซ้ายยิงกูหันไปอีกทีนึงขวายิงแล้วมาถึงตัวกูแล้ว นี่ไงตำรวจมาแล้ว โอ้โหโดน โดนโอ้โห โดนกันหมด
เอ้ยทำไมฉันขี่ม้ามันไม่ได้
โอ้โหโดนกันหมด โอ้โห
ก็ต้องเรียกม้าทั้งหนีไปก่อน
โอ้โห
ไม่แปลกที่ต้องต้องต้องโดนยิง ไม่เห็นชนพื้นเมืองด้วยนี่ใช่ไหมชนพื้นเมืองที่ทางขวามือ
เอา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 บนหลังมาว่าบน
เอ้ยเมื่อกี้เห็นชนพื้นเมืองอยู่แถวนี้คนนึงอ่ะ
มันมีคนรอดมันมีคนรอดไปนะ อุ้ย
เอ้ย
ซิลิก้า
โอ้โหนี่ไงเต็มเลยล็อตใหญ่
เอ้ย
ที่ไหนน่ะ สต็อปฝากทำคดีที่เหลือเข้าหมดเลย
โอเคโอเค
สต็อปกับใครคนหนึ่งก็ได้ทำคดีไอ้ตีลงมามา
ฉันอยู่กับปู่ฮะ
อ่ะ ขึ้นขึ้นด่วนเลยไวกว่า
แต่ก็นั่นลงเลยรอทำคดีแล้วเราไปที่อื่นต่อ ไม่เหลือใครบ้างทีนี้
เนี่ยไปไป
มีแค่นี้อ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว
อันนี้โจรเหรอ โอ้โห ไอ้เจ้าโลตัส เอ็กเพรสเลย แกเราเป็นโลตัสสาขาย่อยเขาได้หรือเปล่าฮะ
โลตัสเอ็กเพรส <laughs> เย้
แกอยู่กับเจ้าพวกนี้เหรอ
ก็ไม่เชิง
ผู้ชนะจะได้รับ
ก็ไม่เชิงกันเหรอ เรือเหลืองสหายเก่าแก
มันเคยเป็นสหายนะตอนนี้มันเป็นโจรอ่ะ
แล้วแก
เละ
แก้เชือกมาทำไมเหตุอะไรกัน
โว้ยฉันแก้แล้วฉันทำอะไรได้ที่ไหนแกอยู่นั่งสองคน ถ้าฉันคิดจะสู้ฉันยิงไปตั้งแต่แรกแล้วเว้ย
ทำไมตัวแก ตัวตัวอ้วนขึ้นหรือเปล่า
ชุดมันอ้วน
มาทำคดีแกก่อนเลย
เออ
ฉันคิดว่ามันจะเกินเมื่อกี้อะฉันเลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สู้
เกินอะไรอ่ะ
คนน่ะคนน่ะหมายถึงคน
ไม่ถึงแกขุดกันเกินเหรอ
ไม่ใช่มันมีกลุ่มอื่นมาถามพอดีอ่ะเมื่อกี้อ่ะ เดวิดถ้าแกส่งฉันเยอะแล้วก็
ทำไมฉันปลดมือเกมไม่ได้ฮะ
เอา
สลักอะไรอะ
สลัก แปด หนึ่งเก้าจะไม่เอาบัตรหรือไงเป็นลอแมนยังไงเนี่ย
ฉันปรับก่อนค่อยเอาบัตร
เอา
อ่ะแล้วของกูเยอะเหรอ
กูไม่มี
แล้วกูจะเกิดแล้วดิ
แล้วทำไมต้องมีแล้ว
เซิร์ฟเวอร์จะถูก restart ภายในสามสิบนาที
เอากี่วันดีอะ
เรียบร้อย ได้เวลา
สอง ไม่ไม่ไม่หนึ่ง
เดี๋ยวขอยึดของกลางก่อนแล้วกัน
ชิปผายละ นาฬิกาเก่าอันหนึ่ง เปี่ยมอันหนึ่ง โหกูโดนยึดยับ เงินอีก
ไอ้เจ้าคนนี้มันมี อ้าว เอ้เจ้าคนนี้มันมีปั๊มช็อตกันอ่ะ อืมต้องยึดนะเพราะมันเป็นปืนหน่วยงานอะ
ฮะ
ถ้ามีสติแล้วก็ จอบหน่อยแล้วกัน
ปั๊ม shotgun คืออะไรวะ แล้วกูต้องทำไงอ่ะ อ๋อ
นี่เหรอปู่
นั่นละช็อต
อะไรวะ ปั๊ม shotgun คืออะไรอ่ะ
มาเลยใครที่ตื่นแล้ว
เป็นอะไร
ค่ะ
แกไปเอาปืนนี้ไม่แกไปเอาปั๊มไม่ได้มาได้ไง
แกดูดีๆไม่ใช่ปั๊ม
ปั๊ม ปั๊มไหน
มันเป็นอะไรดูดี
มันคือ semi auto
คุณเจ้าหน้าที่ semi
ปูมันคือ semi
โอ้ฉันหยอกแกเล่นนะเสือง
แล้ว
อะไรเก็บปืนแล้วก็ถอดหน้ากากด้วย
ฉันมาทำอะไรตรงนี้นะ
นั่นนะทีแกมาทำอะไรตรงนี้นะ
ฉันแค่
ฉันว่าแกน่าจะขุดสุสาน
ฉันฉันว่าฉันน่าจะขี่ม้ามาผ่านมาเฉย
ๆไม่ยึดหมดแล้วกันนะ
ผมเป็นคนขุดน่ะ
มันเป็นพื้นที่สุ่มเสี่ยง จะจำอะไรได้ด้วยเหรอ
รบกวนแสดงบัตรด้วย
ก็นิดหน่อยน่ะแต่ไม่ได้อะไรเยอะหรอก
แรงบัตรแรงบัตร
ฉันจะไม่เชื่ออะไรจากโจรอีกแล้วนะเก็บปืนด้วย
ลองค้นในตัวผมก็ได้ผมเป็นคนขุด ผมมีพวกนั่น
เอ้า
เขาไม่เกี่ยว
ชุดขาวเขาไม่เกี่ยวนะ
ใช่ฉันฉันเพิ่งเพิ่งมาเหมือนกันฉันไม่รู้เลยเหมือนกันว่าตรงนี้มันคืออะไร
ใช่ใช่ชุดขาวเขาเขาจะผ่านทางมามันมันมีกลุ่มประชาชนเขาจะขุดสุสานกันน่ะ
อ่างั้นฉันขอค้นตัวไปก่อนละกัน
อ่าเต็มที่เต็มที่
เอ้ยสายแกมาอยู่ตรงนี้ได้ไงอ่ะ
เจ็ดสี่หกหรือเปล่า
เย่เมื่อกี้ไปปลูกแครอทกับฉันแกมาอยู่ตรงนี้ได้ไง
ใช่สลักของข้าเจ็ด
ได้ยินหรือเปล่า
ได้ยินได้ยินได้ยินข้าวไหมเจ้าได้ยินข้าวไหม
ได้ยินเพิ่งได้ยินสลักอะไร
สลักของข้าเจ็ดสี่หก
โอเคมีพวกทองที่ผิดกฎหมายนะ
แต่แต่ข้าไม่ได้มาทำอะไรตรงนี้เลยนะ
ไม่ผิดไม่ผิดเอาอะไรไปได้ไม่มีของผิดกฎหมาย
ข้ายังไม่เก็บเลย
ไว้เจอกันนะ
ฮะ <laughs> ไปเอ้ยกูเหรอ ไว้ไว้เจอกันอ่ะมันยังไม่กูยังไม่พูดอะไรเลยมันบอกไว้เจอกันอ่ะโอ้เออแล้วบอกไปได้กูคิดว่าไปไหนเอ้ยส่งกูมาคุกกูคิดว่าไปได้คิดว่ากูให้กูออกไปข้างนอกสุดท้ายคือมีกูคนเดียวเหรอที่กูโดนจับ